เข้าสู่ช่วงของเกาะกระแสข่าวในช่วงสนทนาขอบคุณ MPK Millennium Phuket จำกัดนะคะปรึกษาเรื่องแรงงานต่างด้าวเอกสารพิสูจน์สัญชาติพม่าลาวกัมพูชาได้ทุกหมดทุกสัญชาติก็ติดต่อไปได้นะคะที่ MPK ซอยฟองจันทร์ข้างตลาดสดเทศบาลอ่ะช่วงสนทนาเราจะต่อสายถึงท่านแขวงการทางจังหวัดภูเก็ตนะคะคุณสมัครเลือดวงหัดนั่นเองค่ะ ต่อกันสดๆในรายการเลย
ครับ ท่านเองท่านติดภารกิจอยู่ก็เลยต้องขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับ โทรหาท่าน
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้อำนวยการครับ
ครับผมสวัสดีครับท่านกอล์ฟครับ
ครับผมกำลังออกอากาศนะขณะนี้ทางรายการเกาะกระแสข่าวนะครับผมอยู่กับคุณนกนิตยาครับผอ.ครับ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับคุณน้องครับคุณนิตยาครับ
สวัสดีค่ะ
คงท่านผอ.คงเจอกับนกแล้วในวันเปิดทางรอดแยกดาราสมุทร
ใช่ครับใช่ครับ
วันนั้นสีม่วงผสมเหลือง
ไม่ก็วันนั้นธีมเขาม่วงเหลือง
อ๋อทีมอ๋อเหรอผมไม่ได้ไปผมติดภารกิจครับท่านครับ หลังจาก ทำพิธีเปิดโดยรัฐมนตรีกระทรวงการคลังกับรัฐมนตรีคมนาคมไปแล้วรวมถึงอธิบดีท่านก็มาพระหลักผู้ใหญ่ในวันนั้นมากมาย
ครับผมครับผมครับผม
ประชาชนมีความสงสัยว่า 6 เมษาเปิดเป็นทางการแล้วในหลังจากนั้นได้เปิดใช้แล้วหรือไม่ครับ
ครับผม อ๋อตอนนี้เปิดใช้แล้วครับคือเปิดใช้ ประมาณเปิดใช้หลังจากวันที่6ก็คือเราเปิดใช้ตั้งแต่วันที่7นะครับ
คือคืนวันที่ 6 ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ใช้เพราะว่าวันที่6มันจะต้องเคลียร์อุปกรณ์ที่จัดที่ท่าน
อ๋อ
ที่จัดพิธีเปิดส่วนหนึ่งนะครับ
เห็นไหมพี่เห็นไหมว่ามีเต็นท์มีอะไรเต็มเลย
แล้วก็มันคล้อยไปตอนบ่ายตอนเย็นก็เลยเราก็มาเลยมาเปิดช่วงเช้าวันที่7นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ช่วงเช้าวันที่7เพียงแต่ว่าช่วงเช้าวันที่7ช่วงแรกเนี่ยเราเปิดให้รถที่ขามาจาก วัดฉลองนะครับมุ่งหน้าป่ามุ่งหน้าแยกโลตัสนะครับ
ครับ
วิ่ง2ช่องนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับพอหลังจากนั้นประมาณถ้า ช่วงประมาณสักบ่ายเนี่ยทีนี้เราก็เลยสลับนะครับก็มีขามาจาก โลตัสไปวัดฉลองเนี่ย1ช่องนะครับและขาที่มาจากวัดฉลองไปโลตัสนี่1ช่องก็รวมเป็น2ช่องนะครับ
ก็คือวิ่งสวนกันใช่ไหมครับท่าน
ใช่ครับใช่ครับจนถึงปัจจุบันนี้เราก็วิ่งสวนกันได้นะครับ
ค่ะ
ปกติแล้วท่านครับปกติแล้วทางรอดแยกดาราสมุทรมีกี่ช่องจราจรครับ
3ช่องครับผม3ช่องจราจร
แล้วใช้ยังไงฮะเปิดใช้ยังไงฮะถ้าเปิดฟูลเลยอะครับ
ก็ ตอนนี้ที่เราเปิดอยู่คือเราเปิด2ช่องก่อนนะครับ
ครับ
แต่หลังจากวันที่12ไปแล้วเข้าวันสงกรานต์13นี้จะวิ่งได้3ช่อง
ทีนี้3ช่อง
ทิศ
จะแบ่งยังไงคะ
ครับผม ก็ทิศทางอย่างนี้นะครับ
สาม
ที่ผมได้ปรึกษากับทางตำรวจ
ค่ะ
ซึ่งเขาเป็นโอเปอเรเตอร์บนถนนนะครับ
ค่ะ
ท่านก็บอกแนะนำว่า ปริมาณรถที่มาจาก นาคาก็ดีวัดฉลองก็ดี จะมีมากกว่าปริมาณรถที่มาจากโลตัสที่จะไป วัดนาคาแยกวัดนาคาแยก ดาวรุ่งหรือว่าไปวัดฉลองนะครับ เพราะฉะนั้นทิศทางที่เราจะกำหนดวิ่งในช่วงแรกนี้ตามคำแนะนำของตำรวจ
ค่ะ
ซึ่งเราพิจารณาร่วมกันนะครับ ก็ว่าน่าจะเป็นจาก
ค่ะ
วัดฉลองไปยังโลตัสหรือไปยังบางปูเนี่ยสองช่องนะครับ ที่ลอดอุโมงค์
อ๋อ
แล้วก็จากโลตัสหรือบางปูไปวัดฉลองผ่านนาคาเนี่ยก็เป็นหนึ่งช่องครับผม
ค่ะ ทีนี้ค่ะคุณสมัครคะ เมื่อ2 วันที่ผ่านมาเนี่ยนกได้ใช้ทั้ง2 วันเลยนะคะได้ใช้คือบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไปตอนค่ำแล้วเข้าไม่ได้แต่ว่าตอนนกไปก็ประมาณทุ่มหนึ่งยังใช้ได้ทั้ง2 วันนะคะ
ครับผม ครับก็คืออย่างนี้ครับคือเมื่อคืนเนี่ยเฉพาะเมื่อคืนนะครับ ช่วง 4 ทุ่มถึงตี 5เนี่ย
ค่ะ
เราปิดเพื่อปรับระบบเขาเรียกว่าคือในอุโมงค์เนี่ยมันจะมีระบบเป็น ที่จะ control เพื่อเขาเรียกว่า control one stop service นี่ซึ่งเขาเรียกว่าระบบ SCADA นะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันค่อนข้างจะ advance กว่าระบบ manual หรือระบบไฟแดงอย่างเดียว หรือระบบไฟส่องสว่างอย่างเดียว หรือระบบพัดลมอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันยังไม่ matching กันนะตอนเมื่อวานนะครับ
ค่ะ
กลางคืนเราก็เลยปิด ในช่วงที่การจราจรน้อยนะครับ เพื่อทำให้ระบบ SCADA นี่มันสามารถที่จะ control ได้นะครับ control ทั้งระบบเลยไม่ว่าพัดลมก็ดีระบบ ปั๊มก็ดีนะครับระบบไฟฟ้าก็ดี
ค่ะ
และระบบดูดอากาศก็ดีเนี่ย ต่อไปเนี่ยเมื่อเราเปิดใช้งานเป็นปกติเนี่ย SCADA นี่จะเป็นตัว control พวกนี้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันค่อนข้างจะ advance สำหรับงานระบบนะครับ ซึ่งปัจจุบันที่เราทำอยู่เนี่ยที่เราเปิดให้ใช้เนี่ยคือระบบ manual นะครับ
ค่ะ
มี auto บ้าง แต่ว่าหลักก็คือยังเป็นลักษณะ control ด้วยคนนะครับ แต่ ตอนนี้เรา matching กันได้เกือบหมดแล้วนะเกือบประมาณ 80% ของระบบ SCADA นะครับ
ค่ะ
เมื่อระบบนี้ประมาณวันที่ 13 เนี่ยระบบนี้เราจะ matching ได้หมดเนี่ยเพราะฉะนั้นการ control เวลาระบบงานระบบ สมมติว่าพัดลมไม่ติดอย่างเงี้ย ผมก็สามารถดูไดแกรมนะครับในระบบ SCADA ได้ที่แขวงการทาง แล้วก็สามารถจะไปแก้ไขที่ control room ที่หน้าเซ็นทรัลได้เลย เป็นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อือฮึ ท่านครับเท่ากับว่าวันที่ 13 เมษายนที่จะถึงนี้คือวันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทยชาวภูเก็ตหรือผู้ที่ใช้รถใช้ถนนจะสามารถใช้ทางลอดได้อย่างสมบูรณ์
ทั้งสามทิศทางครับผม
ถูกไหมครับ
ได้ทั้ง3ช่องนะครับ
ได้3ช่องก็คือจากฉลองไปโลตัส2ช่องถูกไหมครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
จากโลตัสไปฉลอง1ช่อง1ช่องการจราจรถูกไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
จากนี้ไป3ช่องนี้ก็จะสมบูรณ์แบบตั้งแต่13เมษาไป
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าไอ้ระบบ SCADA ที่ control งานระบบทั้งหมดเนี่ย มัน complete คือมันตอนนี้มัน 90% แล้วนะฮะ
ครับ
แต่ว่าไอ้ที่ทางวิศวกรซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน control advanced ตัวเนี้ยเขาสามารถที่จะให้มัน matching กันได้หมดก็จริงๆอ่ะมันที่11แต่ผมให้ clearance ก็ไว้จนถึงวันที่13นะครับที่สามารถเปิดได้เป็นปกติครับผม
ครับ ท่านครับท่านเตรียมการในการ
มา
รับมือกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นในทางลอดไว้อย่างไรครับ
ก็คือเราจะคัดเขาเรียกคัดไม่ถึงขั้นคัดแยกนะครับแต่ว่าจะพยายาม มีการ control รถนะฮะอย่างหนึ่งรถ
ครับ
บรรทุกน้ำมันนะฮะรถบรรทุกแก๊สเนี่ย เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็พยายามที่จะ ไม่ ให้รถเหล่านี้ผ่านนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เวลามันเกิดเล็กๆน้อยๆหรืออะไรมันเหตุการณ์ไม่คาดคิดเนี่ยเพราะว่าอุบัติเหตุในโดยเฉพาะในทางปิดเนี่ยมันค่อนข้างจะ หนึ่งมันมองด้วยกายภาพมันยังไม่ค่อยชัดนะครับมันต้องมีเพราะฉะนั้นพวกนี้เราพยายามที่จะคัดแยกให้เขาวิ่งด้านบนนะครับ
คือจะมีการคัดรถเหรอคะคัดรถก่อนจะเข้าอุโมงค์อย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ครับก็คือจะมีป้ายแนะนำนะฮะ
ค่ะ
ก็คือจะมีป้ายแนะนำว่าสมมติป้ายพวกนี้มันจะมีสัญลักษณ์ใช่ไหมฮะ
ค่ะว่าอันนี้เข้าได้อันนี้เข้าไม่ได้อ๋อ
ก๊าซ รถน้ำมันอะไรพวกนี้
ค่ะ
ก็จะแนะนำให้วิ่งกันด้านบนนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมประสานงานกับเราด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะที่
ท่านครับตอนหลังจาก13เมษายนเนี่ยรถจักรยานยนต์ยังสามารถใช้ได้ไหมครับ
ก็ในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะ adjust ร่วมกับตำรวจนะครับเพราะว่า
ครับ
ในอุโมงค์เนี่ยมันไม่มีเส้นไม่มีช่องรถจักรยานยนต์นะ
ใช่ครับ
แล้วรถจักรยานยนต์นี่เวลาวิ่งในอุโมงค์เนี่ยคือความเขาเรียกว่าไอ้ความเร็วของเขาเนี่ยจะไม่ค่อย smooth เหมือนกับรถยนต์นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นบางทีมันวิ่งช้าบ้างเร็วบ้างเนี่ยนะมันก็จะทำให้จังหวะของรถยนต์ซึ่งเป็นรถที่ต้องวิ่งเต็มเลนเนี่ย จะมีการประวัติประวงนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เดี๋ยวเราทางแขวงก็จะร่วมกับตำรวจพิจารณาในส่วนนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้แต่หลัง13นี่ยังใช้ได้ใช่ไหมครับ
แต่ ไม่เดี๋ยวผมเรียนอย่างนี้ว่าเดี๋ยวผมจะหารือร่วมกับตำรวจนิดนึงนะครับเพื่อที่จะเป็นกำหนดไปในทิศทางเดียวกันนะครับผม
หมายถึงว่าก่อน13ต้องจบต้องรู้ใช่ไหมฮะ
ครับครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วท่านครับ กรณีเกี่ยวกับเรื่องของ สัญญาณไฟ
อืม
ที่
ครับผม
บ้านเราเนี่ยผมพูดเลยว่ามันเป็นที่แรก ที่มีการติดสัญญาณไฟที่อยู่เหนื
เหนือช่องจราจร
อช่องจราจรซึ่งความมักคุ้นของพวกเราชาวภูเก็ตก็ดีหรือคนที่อยู่ในพื้นที่ก็ดีอาจยังไม่มักคุ้นกับสัญญาณไฟจราจรตรงนี้เราจะมีอะไรที่เพิ่มเติมที่เป็นระดับแนวสายตาของคนใช้รถใช้ถนนบ้างหรือไม่ครับ
ค่ะ
ครับครับในช่วงแรกนี่เดี๋ยวช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยนะ
ครับ
คือพอใช้เต็มรูปแบบนี้ผมจะติดไอ้เหล็กก็เรียกไอ้ไม่ใช่ก็เรียกว่าวัสดุไอ้โพลอ่อนนะครับคือไอ้โพสนะครับที่เป็นท่อไอ้ท่อคล้ายๆท่อยางนะครับที่เราเคยติดนะฮะ
ครับ ครับ
ที่เคยติดในถนนเจ้าฟ้าตะวันออกก็ดีเจ้าฟ้าตะวันตกดี
อ๋อครับผม
จะให้พวกนี้จะให้โพลเหล่านี้นำเป็นแนวนะครับเพื่อที่จะแยกรถให้ชัดเจนว่าขาออกอยู่ในช่องไหน
เท่าไหร่ อ่า
ใช่
ขาเข้าอยู่ในช่องไหนนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าด้วยที่ความยังไม่คุ้นเคยไอในเรื่องไอ
ช่องจราจรนะคะ
เรื่อง
ใช่
จราจรด้านบนศีรษะนะครับ
ค่ะ
ฮะ
ครับผม
แล้วท่านครับในทางลอดด้วยผมสังเกตนะครับว่าคือมันเป็น3ช่องจราจรก็จริงแต่มันมีแค่การตีเส้นถูกไหมครับ
ครับครับผมครับผม
ตรงนี้ผมหวั่นเกรงว่าหลายคนอาจจะไม่คุ้นหรือบางคนไม่ค่อยได้ใช้เส้นทางนี้เดี๋ยววันนั้นอยากจะใช้คิดว่ามันเป็นวันเวย์ ตรงนี้ผมกลัวอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในทางรอดเนี่ยเมื่ออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในทางรอดเนี่ยผมว่าไม่แพ้กับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในอุโมงค์นะครับท่าน
อืม
มาเข้าใจครับเข้าใจเพราะว่ามันเป็นทางที่มันไม่โอเพนเหมือนที่ผมได้เรียนเมื่อกี้นะครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ไอ เงื่อนไขก็ดีหรือว่า ผลกระทบก็ดีเนี่ยมันจะค่อนข้างมากกว่าทางเปิดนะครับ
ครับ
เพราะนั้นในส่วนนี้ พูดจริงๆผมก็กังวลนะครับเพื่อที่จะไม่ให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นนะ ในอนาคตอันใกล้นี้ผมคิดว่าผมจะหาอุปกรณ์ซึ่งลักษณะเดียวกันก็คือกำหนดแนวแต่ ไม่ใช่เป็นโฟนนะฮะ
ครับครับใช่
คือจะเป็นลักษณะเป็นเหมือนไฟที่วิ่ง
อ่าใช่ครับใช่
เป็นปุ่มไฟที่วิ่งอยู่ในแนวเส้นเหลืองนะครับเพื่อแบ่งแยกช่องตัวนี้เดี๋ยวในอนาคตนี้เดี๋ยวผมจะหาอุปกรณ์พวกนี้มาติดเพิ่มให้นะครับ
อือฮึ ท่านครับแล้วตอนออกแบบเนี่ยไม่ได้มีการ คำนวณในสิ่งความปลอดภัยตรงนี้ไว้บ้างหรือไม่ครับ
คืออย่างนี้นะฮะในการออกแบบเนี่ยปกติพวกอุปกรณ์อย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นหลักสากลเนี่ย
ค่ะ
มัน cover หมดแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากว่าความคุ้นชินของพื้นที่อ่ะมันอาจจะไม่ ไม่สามารถอุปกรณ์อย่างนี้ยังรองรับไม่ทั่วถึงนะครับหรือว่าความคุ้นชินในลัก ชั่วโมง
ใช่ครับ
มากนะครับ
คือคนในพื้นที่เนี่ยไม่คุ้นชินแน่นอนละผมว่า
ค่ะคุณ ค่ะ
ครับใช่ครับ
แต่อยากถามท่านว่าอยากให้ช่วยยืนยันว่าอุปกรณ์นะคะหรือว่าสิ่งที่ช่วยในช่องคือลงไปแล้วเนี่ย
ใช่
มีอะไรอำนวยความสะดวกหรืออำนวยความปลอดภัยยังไงบ้างคะในนั้นมีอะไรบ้างคะ
อ๋อในนั้นนะสมมุติไม่ใช่สมมุตินะสมมุติเหตุการณ์ที่อย่างเช่นในนั้นที่ว่าอุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะท่อดับเพลิงเราก็มีนะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับในกรณีที่ฉุกเฉินในลักษณะของอุบัติเหตุของรถ ที่พลาดพลั้งกันนะฮะอาจจะมีประกายไฟอย่างเงี้ยในนั้นเราก็มี ท่อดับเพลิงมีสายดับเพลิงที่จะช่วยนะครับ
ค่ะ
หมายถึงว่าประชาชนที่เกิดสมมติเกิดอุบัติเหตุประชาชนสามารถไปใช้ได้ป่ะฮะหรือไงฮะหรือต้องรอเจ้าหน้าที่
ไม่ มันต้องใช้เจ้าหน้าที่นะฮะต้องใช้เจ้าหน้าที่ของแขวงหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้นะครับในการใช้อุปกรณ์เหล่านั้นนะครับ
ชำนาญ ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่า
มันจะท่านครับถ้าเกิดอุบัติเหตุจริงๆเนี่ย อุปกรณ์ดังกล่าวต้องรอเจ้าหน้าที่ของท่านมาใช้เนี่ยมันจะล่าช้าไปไหมครับ
ก็คือสำคัญที่สุดคือทางเราเนี่ยนะพยายามที่จะป้องกันให้มากที่สุดนะครับคุณก๊อฟ
ครับ
ก็คือจะต้องมีอุปกรณ์เสริมก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้อย่างนี้ที่รุนแรงนะครับ
เข้าใจครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำที่ผมจะเพิ่มเติมตอนแรกเลยก็คือสิ่งที่มองเห็นด้วยกายภาพสำหรับการใช้รถใช้ถนนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือจะติดไออุปกรณ์ที่อย่างเรียกว่าไอโพลอ่อนเนี้ย
ครับ
ค่ะ
ให้มันเป็นลักษณะกึ่งถาวร ช่วงระยะที่ประชาชนยังไม่คุ้นชินนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตัวนี้จะเป็นเรื่องเป็นประการสำคัญก่อนที่จะไปก้าวล่วงไปจนถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ท่านครับมีโทรศัพท์ไว้แจ้งเหตุฉุกเฉินเลยบ้างครับเหมือนในบนทางด่วนบ้างไหมครับ
มีก็มีเบอร์ที่แขวงเลยนะครับ
ค่ะ
076
ครับผม
216
ครับผม
216ค่ะ
353ครับผม
216353นะครับ
ครับคือเบอร์นี้คือเบอร์ที่เราติดไว้ตาม
ตามป้ายทั่วๆไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
พวกถนนชำรุดอะไรพวกนี้ป่ะฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับเหมือนกันครับเพราะว่า ไอ้ระบบที่ control การใช้รถหรือการใช้อุโมงค์เนี่ยครับ มันจะส่งลิงก์มาที่แขวงสำหรับการอำนวยความ สะดวกสำหรับการดูแลระบบ
ครับ
จราจรนะครับ
ครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาข้อมูลนี้ประสานกับตำรวจเพื่อที่จะแนะนำการจราจรอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับผม
แสดงว่าจะต้องมีการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ตลอดอยู่แล้ว
ครับคือ
ค่ะ
เรื่องประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะว่า เรื่องการโอเปอเรเตอร์บนถนนเนี่ยนะ การ operate ถนนหรือการ operate รถยนต์เนี่ยนะครับ ตำรวจจะมีข้อมูลที่ค่อนข้างจะละเอียดเพราะตำรวจอยู่พื้นที่ตลอดเวลานะครับ
ท่านครับพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรใดฮะของพิชิตนะครับ
พพิชิตครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของแขวงนี่เราก็ประสานงานกันตลอดนะครับ
ค่ะ
ว่าเรา
ท่านครับทางรอดที่อยู่ในใต้อุโมงค์เนี่ยระยะทางเท่าไหร่ครับท่าน
ตัวที่อยู่ใต้หลังคาจริงๆ 218 เมตรครับผม
ตัวอุโมงค์ 600 อืม
ตัวที่มีหลังคา
218 เมตร ความยาว
นะฮะ
ท่านครับภายในทางลอดที่มีอยู่เนี่ยมี อุปกรณ์หรือกลไกใดๆในการระบายน้ำในช่วงฝนตกหนักๆบ้างไหมครับ
อ๋อคือไอตัวปั๊มเนี่ยนะเราสามารถที่จะ ดูดน้ำได้ประมาณ900 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ
ลูกบาศก์เมตร
อือฮึ
ปั๊ม3ตัวที่เกิดฝนตกหนักจริงๆอะนะ
ครับ
ในอุโมงค์เราเนี่ยหรือในทางลอดเราเนี่ยสามารถที่จะกำจัดน้ำ900
ครับ
ลูกบาศก์เมตรภายใน1ชั่วโมงเพราะฉะนั้นฝนตกจริงๆมามันคงไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ
ครับ
เพราะว่าน้ำเราสามารถที่จะดูดออกได้ตลอดเวลาครับคือน้ำท่วมไม่มีแน่เพียงแต่ว่าปลายน้ำที่จะส่งน้ำไปอ่ะ
อืม
นะครับในอุโมงค์เราไม่ท่วมแน่นอนเพราะว่าตัว ปั๊มของเราเนี่ยมีอยู่3ตัวนะครับ
ค่ะ
ท่านครับมีคำถามอีกคำถามหนึ่งภายในทางลอดมีกล้อง
ครับ
CCTV บ้างไหมครับ
มี
มีครับ
มีค่ะ
มีกล้อง CCTV ทั้งหมดเลยนะครับ
กี่ตัวฮะท่านครับ
ค่ะ
ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ3ตัวครับผม
3ตัวคือปากทางกับทางออกเหรอฮะ
ครับไม่ปากทางตรงกลางแล้วก็ทางออกครับผม
ครับก็คือเท่ากับปาก
ค่ะ
ทางเข้ากับทางออกกับตรงกลางถูกไหมฮะท่าน
ตรงกลางน่าจะมี2ตัวครับตรงกลางถ้าผมจำไม่ผิดนะ ว่านี่ยังไงแต่ว่าก็เหมือนที่เรียนคุณก๊อฟว่าหมายถึงว่าไอ้การเคลื่อนไหวหรือการใช้รถในถนนในอุโมงค์เนี่ยที่ผมอยู่ที่แขวงนี่ผมจะทราบความเคลื่อนไหวทั้งหมดเลย
อืม ครับ อ๋อแล้วจุดที่ควบคุมเนี่ยก็คือตัว control นี้สามารถดูที่แขวงได้ใช่ไหมครับท่าน
ครับครับ ดูที่แขวงได้เราจะดูมอนิเตอร์ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับเราจะมีเจ้าหน้าที่ผลัด
รวมไปถึง CCTV ด้วยใช่ไหมครับ
ดูกัน3กะนะครับ
รวมไปถึง CCTV ด้วยไหมครับ
ทั้งหมดเลยครับทั้งหมดเลย
อ๋อก็แปลว่าห้อง control เนี่ยอยู่ที่แขวงทั้งหมดเลยครับท่าน
ใช่อยู่ที่แขวงทั้งหมดครับ
แล้วห้องที่สร้างอยู่ตรงหัวช่วงหัวโค้งของเซ็นทรัลนี่เป็นห้องควบคุมอะไรฮะท่าน
ไม่ตัวนั้นเป็นไอตัวนั้นเป็นห้องที่ สำหรับไว้ generator นะครับไว้ควบคุมระบบไฟฟ้า
อ
คือที่แขืวงนี่เราจะเป็นลักษณะมอนิเตอร์นะครับจอมอนิเตอร์คือเราดูว่าในอุโมงค์เกิดอะไรขึ้น
ม ค่ะ
เพราะในอุโมงค์เราเกิดสมมุติว่ามีการติดขัดระบบไฟฟ้าเราก็จะแจ้งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในแขวงนี่ให้มาแก้ไขที่ control room นะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ครับผมครับผม
ถือว่าสมบูรณ์ไหมครับท่านทางลอดอันนี้เมื่อเสร็จสิ้นแล้วสู้กับ
ก็
ตอนนี้คือวันที่3เนี่ยคือจะสมบูรณ์ทั้งหมดเหมือนที่ผมเรียนว่าที่มันติดขัดในช่วงหลังจากเปิดไปประมาณวันหนึ่งเนี่ยนะมันเนื่องจากระบบ
ทางลอดที่อื่น
SCADA นี่ก็คือมันค่อนข้างจะ advance สำหรับการ matching ระบบต่างๆทั้งหมดไม่ว่าระบบปั๊มระบบไฟฟ้าระบบ ดูดอากาศนะครับและระบบ CCTV พวกเนี้ยเพราะฉะนั้นตัว SCADA นี่จะเป็นตัว
จะเกี่ยวข้องกันหมด
control ทั้งหมดครับผม
ค่ะ
ท่านครับทางลอดอันนี้มูลค่าเท่าไหร่ครับในการก่อสร้าง
มูลค่า 599 ล้านครับผม
ค่ะ แล้วมีคำถามเข้ามานะคะตอนแรกก็ถามว่ารถมอเตอร์ไซค์ควรจะให้ผ่านไหมอันนี้ก็คือต้องมีการคุยกันอีกที
ครับ
ค่ะ
ผมจะคุยกับตำรวจเพื่อให้มันวิเคราะห์ให้มันชัดเจนนะครับแต่ว่าถ้าในความเห็นของผมอะ
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์เนื่องจากเราไม่ได้เตรียมช่องไว้สำหรับให้รถมอเตอร์ไซค์ผ่านนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คือพูดง่ายคือมอเตอร์ไซค์เวลาวิ่งแล้วเนี่ยเขาจะซ้ายทีได้ขวาทีได้ซึ่งมันจะทำให้คนที่ขับรถในเลนของเขาค่อนข้างจะพะวักพะวงนะครับ
ใช่ท่านครับทางลอดที่อื่นเนี่ยในจังหวัดอื่นๆที่มีทางลอดเนี่ยเขาอนุญาตให้มอเตอร์ไซค์ผ่านไหมครับ
ค่ะ
เหมือนอย่างเช่นกรุงเทพที่ผมอยู่มาตลอดที่ผมพูดเลยเนี่ยไม่อนุญาต
ครับ ไม่ให้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับผมครับผม
แล้ว ก็มีคำถามว่าต่อเนื่องอะค่ะจากแยกตรงแยกราชสมุทรที่กำลังทำอยู่ตรงแยกโลตัสตรงนั้นจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ยังไงคะจะได้วิ่งได้ยาวต่อเนื่อง
ครับก็คือ ถ้าไม่มีอะไร ผิดพลาดนะครับตามแผนเนี่ยตอนนี้ที่โลตัสนี่เราได้ประมาณ
ค่ะ
50% เศษนะครับ
ค่ะ
แล้วก็งานหลักคืองานที่เขาเรียกว่าทำ diaphragm wall เนี่ยมันจบไปแล้วตอนนี้เหลือแต่งานขุดดินออกเนี่ยครับ
ค่ะ
คิดว่าประมาณ ปีใหม่อะนะช้าที่สุดปีใหม่อะได้ใช้สมบูรณ์แบบแน่นอน
ค่ะ
ปีใหม่ 59
ครับผม 59ครับต้นปลายปี58เนี่ย
ถือว่าเสร็จตามกำหนดการไหมครับท่าน
ก็ถ้าที่ผมประมาณเนี่ย
ถ้า59อะฮะ
มันจะ delay ไปประมาณเดือนเศษนะครับ แต่ที่ผมคาดที่ประมาณการไว้ในลักษณะนี้เพราะว่าเราเจอปัญหาที่แยกเซ็นทรัลแล้วนะครับเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
ภูเก็ต ช่วงนั้นช่วงที่เรากำลังขุดดินอยู่เพื่อให้เกิดไอ้ปล่องเนี่ยนะปรากฏว่ามันเจอฝนแล้วก็เจอน้ำใต้ดินนะครับ
ครับ
เพราะว่าพวกนี้มันสิ่งที่เราคาดการณ์ค่อนข้างจะ ลำบากนิดเนี่ยนะครับ
ค่ะ คุณสมัครช่วยยืนยันไหมคะมีคำถามว่าดินที่ขุดอุโมงค์แล้ว
ครับผม
เอาไปไหนคะ อืม
ดินที่ขุดอุโมงค์เราก็ให้กับทางส่วนราชการเป็นหลักนะครับที่ขอความอนุเคราะห์ครับผม
มีท่านครับด้วยความเคารพ พอดีมีคนโพสต์
ครับผม
ภาพรถบรรทุกเนี่ย กำลังเคลื่อนย้ายดินบางส่วน ที่ได้มาจากการขุด ทางลอดเนี่ยไปใช้ในกิจการส่วนตัวครับท่าน
อ๋ออันนั้นเดี๋ยวเราก็ชี้แจงกับหน่วยงานที่รับผิดชอบเราอะนะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเราพูดประเด็นนี้มันใน ที่ในลักษณะอย่างเงี้ยมัน ไม่จบอะครับคุณก๊อฟ
ครับได้ครับ
ให้มีการแถลงข่าวอ๋อ
ครับเพราะฉะนั้นผมจะชี้แจงในส่วนที่รับผิดชอบผมที่
อ๋อแต่ท่านก็รู้อยู่แล้วมันเป็นเรื่องอยู่แล้วใช่ไหมฮะท่านตอนนี้
ผมครับผมครับผม
อ๋อ ก็เห็นมีการท่านครับทางรอดที่โลตัสเนี่ยกับทางรอดที่ดาราสมุทรเนี่ย
อ๋อ จะเหมือนกันไหมคะถ้าจะ
ใช้ระบบเดียวกันไหมฮะ
ระบบเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าที่โลตัสเนี่ยมันจะได้4ช่องจราจรนะครับ
โอ
อ๋อใหญ่กว่าเหรอครับ
้
ครับผมเพราะฉะนั้นที่โลตัสนี่หมายถึงว่า ตัวระบบหรือตัวกำหนดทิศทางจราจรเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนกว่าที่
แยกตราสมุทร
ชัดเจนนะมันจะได้สองรูปแบบที่เป็นเขาเรียกว่า symmetry นะครับก็
ครับ
ไป2ช่องกับ2ช่องครับผม
ค่ะ
ทางยาวของโลตัสกับทางยาวของดาราสมุทรโลตัสยาวกว่าไหมฮะ
โลตัสยาวกว่าครับโลตัสยาวประมาณหลังคาประมาณเกือบ400 เมตรนะครับ
โอ้
ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราได้อุโมงค์นะคะแยกดาราสมุทรแล้วแยกโลตัสแล้วเป้าหมายต่อไปจะยังไงต่อเพื่อให้เสร็จสมบูรณ์แก้ไขปัญหาจราจรในภูเก็ตได้อย่างสมบูรณ์นะคะ
ในเกาะเห็นบอกห้าแยกไปบ้างไงบ้างครับท่าน
คือ5แยกนี่5แยกณปัจจุบันเนี่ยความคืบหน้าก็มีเราทางกรมและก็ทางกระทรวงนี่ก็จะ เขาเรียกว่าจะใช้งบกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในภูเก็ตเราก็จะได้ ผลพลอยได้จากงบกระตุ้นเศรษฐกิจมาเพื่อแก้ปัญหาภูเก็ต อีก2ที่นะครับก็คือบางคูกับแยก ห้าแยกฉลอง
ท่านครับห้าแยกนี่ประชาวิจารณ์เสร็จสิ้นแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยหมดแล้วครับเรียบร้อยหมดแล้วก็
ใช้งบเท่าไหร่ครับท่านครับ
ถ้าห้าแยกฉลองนี่จะใช้ประมาณ550ครับผม
550ก็เท่ากับเซ็นทรัล
ค่ะ พอๆกัน
มาใกล้เคียงกับเซ็นทรัลครับผมเป็น
แล้วบางคูครับท่านครับ
บางคูประมาณ700เศษครับผมประมาณ
โอ้ใช้เยอะกว่านะ
บางคูนี่ผ่านการทำประชาวิจารณ์หมดแล้วยังฮะ
เรียบร้อยหมดแล้วครับ
อ๋อแปลว่า2จุดนี้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยหมดแล้วครับ
แล้วตอนนี้รออะไรฮะส่วนใหญ่
รองงบประมาณอย่างเดียวครับ
อ๋อแล้วคาดว่าเนี่ยอย่าง2แห่งเนี้ยที่เหลือ5แยกกับบางคูสร้างได้เมื่อไหร่ครับ
สร้างได้ภายในปี 58 นี่ครับคือใช้งบกระตุ้นเศรษฐกิจที่ทางท่านรัฐมนตรีได้แถลงเมื่อวันที่ 6 นะครับ
อ๋อเมื่อวันเปิด
อ๋อก็แปลว่าสร้างได้ภายในปีนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับผมใช่ครับผม
แล้วเสร็จเมื่อไหร่ครับถ้าเราเริ่มสร้างในปี 58
ก็คือ ระยะเวลาของบางคูเนี่ยนะมันค่อนข้างจะ
ใช้เวลาใช่ไหมคะ
พื้นที่ใหญ่กว่าและ
ใหญ่
ทิศทางที่ดำเนินการก่อสร้างนี่ก็ตัวนี้เราจะใช้ประมาณ24 เดือนก็คือประมาณ2 ปีนะครับบางคู
ค่ะ
อืม
ส่วนหน้าแยกฉลองเนี่ยเนื่องจากเป็นที่แคบ เพราะฉะนั้นการทำงานก็ดี stage ก่อสร้างก็ดีจะมากกว่าเพราะฉะนั้นตัวนั้นที่เราประมาณไว้ประมาณเกือบ30 เดือนนะครับก็คือจะช้ากว่าบางคูประมาณเกือบ6 เดือนครับผม
ค่ะ
ท่านครับแล้วในช่วงที่เริ่มจะมีการก่อสร้างจุดใหม่คือห้าแยกกับบางคูเนี่ยเรื่องการระบายการจราจรเนี่ยผม
จะทำไงคะ
จะทำยังไงครับ
ก็อย่างนี้ครับก็คือ ก็กราบเรียนว่าในระหว่างก่อสร้างมันก็จะมีผลกระทบเรื่องการจราจรอยู่บ้าง
ครับแน่นอนครับ
ครับแต่ว่าทาง ทางกรมทางหลวงก็ดีร่วมกับจังหวัดร่วมกับตำรวจนะครับเพื่อจะคลี่คลายปัญหานี้ให้มันมีผลกระทบน้อยที่สุดในระหว่างก่อสร้างนะครับ บางคูเนี่ยปัญหามันน้อยเพราะว่าเราสร้างในเลนเดียวนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับแต่ห้าแยกเนี่ยครับปัญหาใหญ่
ถูกต้องครับคือห้าแยกนี้เราก็จะหาเส้นทางเชื่อมทางลัดที่อยู่ภายในซอยนะครับ
ครับ
ที่จะให้รถที่มาจาก กะตะตะรนนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ต้องผ่านห้าแยก
อ๋อก็แปลว่าต้องหาทางลัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับไม่หนึ่งอาจจะใช้ป้ายสองอาจจะร่วมกับท้องถิ่นนะครับ
ครับ
ค่ะ
และสำคัญที่สุดคือจังหวัดนะครับจังหวัดโดยเฉพาะท่านผู้ว่าก็ดีท่านมีส่วนรับผิดชอบในจังหวัดก็ดีท่านก็พยายามคลี่คลายปัญหานี้นะครับ
ค่ะช่วงสุดท้ายค่ะมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนในช่วงท้ายไหมคะที่กำลังชมอยู่ค่ะ
ก็ ครับผม ครับก็คือก็หนึ่งก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่ ให้ความอดทนสำหรับการ ก่อสร้างที่เซ็นทรัลนะครับจนมาปัจจุบันนี้ใช้เกือบ 100% แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ในหลังจากวันที่ 13 เนี่ยระบบต่างๆที่เซ็นทรัลนี้ก็สามารถที่จะแก้ไขและก็คลี่คลายปัญหาต่างๆได้นะครับ ส่วน อีกส่วนหนึ่งก็คือในพื้นที่ที่ใกล้เคียงก็คือ5แยก3แยก แยก3กองหรือโลตัสเนี่ย
ค่ะ
ทางแขวงก็ ยังไงก็แล้วแต่ในระหว่างก่อสร้างก็ขอความกรุณาพี่น้องประชาชนที่ใช้รถโปรดระมัดกันนิดนึงนะครับระมัดระวังกันนิดนึงคือรถตอนนี้ที่5แยกที่3แยกหรือ3กองเนี่ยการติดขัดมันจะน้อยลงแต่ว่ามันจะวิ่งได้ช้านะครับก็ขอความเห็นใจนิดนึงนะครับเพื่อที่เราจะรีบดำเนินการก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามเป้าหมายแล้วก็เมื่อ2จุดนี้แล้วเสร็จนี้ก็สามารถที่จะคลี่คลาย ปริมาณจราจรในช่วงแยกต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ
ค่ะคุณสมัครคะนิดนึงค่ะพอดีเพิ่งมีเข้ามาบอกว่ามาจากโลตัสใช่ไหมคะมาจากแยกโลตัสแล้วก็เจอให้เลี้ยวซ้ายถูกไหมคะให้เลี้ยวคืออยากจะเลี้ยวขวาแต่เลี้ยวไม่ได้ถูกไหมคะจากแยกโลตัส
ครับ ครับครับ
เลี้ยวซ้ายเขาถามว่าตอนนี้รู้สึกว่ายูเทิร์นจะขยับไปไกลจนเกือบถึงอุโมงค์
ไม่ใช่ครับตอนนี้
ค่ะ
ตัวยูเทิร์นเนี่ยเราจะบังคับให้เลยอุโมงค์คือกลับรถที่หน้าเซ็นทรัลเลยนะครับ
ค่ะอ๋อ
เพราะว่ามันจะไม่ตัดกระแสรถที่ออกมาจากอุโมงค์นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องขอความเห็นใจนิดนึงครับเพราะว่า
ค่ะ
มันสามารถที่จะปลอดภัยและท่านช้านิดเดียวนะครับไม่นานเพราะว่าท่านใช้ด้วยรถนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันมีความปลอดภัยสูงเนี่ยผมคิดว่าการบังคับหรือการแนะนำให้ใช้ในทิศทางอย่างนี้มันจะมีความปลอดภัยสำหรับพี่น้องผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ
ค่ะ ค่ะงั้นก็คือ
ส่วนของแขวงการทางกรมทางหลวงก็ ขออภัยในส่วนที่จำเป็นจะต้องสร้างความลำบากในช่วงระหว่างก่อสร้างบ้างนะครับ
ให้ไปยูเทิร์นตรงหน้าแยกเลยตรงเซ็นทรัลเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับตรงนั้นมันจะยูเทิร์นตามมาตรฐานและก็ตามทิศทางจราจรมันจะไม่ตัดกระแสใครนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมเชื่อมั่นอย่างนี้ครับท่านผอครับผมว่าแรกๆอาจยังไม่คุ้นชินกันแต่ใช้รถใช้ถนนไปสักพักก็คงเริ่มคุ้นชินกับการเลี้ยวการกลับรถการลอด
ค่ะ
ครับใช่ครับใช่ครับผม แต่ที่ผม
ก็
กังวลนิดๆก็คือผมพยายามที่จะ ขอความร่วมมือว่าในการขับรถผ่านอุโมงค์นี้ณปัจจุบันรถมันไม่ติดนะครับแต่ขอให้ท่านอย่าใช้ความเร็วให้มากนะครับเพื่อที่จะเพิ่มความปลอดภัยและก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนท่านอื่นด้วยนะครับผม
ค่ะ ตอนวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านสมัครเลือดวงหัดนะคะแขวงการทางจังหวัดภูเก็ตขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับท่านครับ
ครับครับสวัสดีครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ ก็คงยืนยันว่าคือสำคัญคือมันเป็นเรื่องแรกของภูเก็ต
ใช่เป็นเรื่องใหม่
พอเป็นเรื่องแรกเรื่องใหม่ของคนภูเก็ต
ก็ยังงงๆใช่
คนทำก็ต้องปรับ คนใช้ก็ต้องปรับ
แม้แต่ว่าคนทำก็อาจจะออกแบบมามาตรฐานที่ใช้
ค่ะ
นานาชาติแต่เมื่อเจอบ้านเรา
แต่มันใช้กับ คนบ้านเรา
เนี่ยบางทีก็ต้องปรับบางอย่างอย่างที่ท่านผอ.บอกว่าเลนเนี่ยมันมีการตีเส้นไว้แล้วอย่างเงี้ยตามมาตรฐานคุณสามารถใช้ในเลนได้เพราะว่าเส้นทึบเนี่ยเขาห้ามแซงอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่บ้านเราเนี่ย
<laughs>
ไม่ใช่ว่าบ้านเราไม่เคารพนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เคารพกฎแต่เพียงว่ามันยังเป็นของใหม่
ค่ะ
ผมเลยบอกว่ากับท่านผอ.ว่าให้มันเป็นกรวยอ่ะ
ค่ะ
เพื่อบอกช่องให้ชัดเจนก่อนดีกว่าผมกลัวเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะฝั่งที่ได้ไป2ช่องจราจร2เลน
ใช่
ก็แซงกันไม่ได้นะคะไม่ควรจะแซงไม่นึกจะแซงก็แซงคือมาจากช่องไหนก็ช่องนั้น
ใช่ ใช่ครับ
นะคะมาจากช่องไหนก็ช่องนั้น
ลองวนสักวันหนึ่งนะฮะวนอยู่นั่นนะครับ แล้วจะรู้ว่ามันยังไง เห็นท่านบอก13
นะ
เมษายนดีเดย์ครับ
ค่ะเนาะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ไปแล้วอาจจะใช้ได้2 ช่องบางคนก็บอกว่าใช้2ช่องอะดีไม่ลังเลรู้เลยว่าไป1มา1
เต็มรูปแบบ ใช่ แล้วสังเกตไฟข้างหน้าให้ดีนะครับไฟเขียวไฟแดงเป็นกากบาทไฟเขียวก็เป็นสัญญาณสีเขียวนะครับ
ค่ะ ไฟเขียวจะเป็นอักษรลูกศรชี้ลงหมายความว่าช่องนี้ใช้ได้
ใช่ เปิดใช้ได้ส่วนไม่ได้ก็เป็นกากบาท
ค่ะ แดง
นะครับ
ค่ะก็วันนี้หมดเวลาของเกาะกระแสข่าวแล้วขอบคุณ MPK Millennium Phuket จำกัดนะคะสปอนเซอร์ใจดีของเราเกี่ยวกับเรื่องราวของคำปรึกษาเรื่องแรงงานต่างด้าวนะคะ 076-256-778-9 แล้วก็ขอบคุณท่านผอ.
ครับ
สมัครนะคะที่มาพูดคุยในรายการตัวไม่ว่างก็ยังส่งเสียงมา
แข กรับเชิญประจำของรายการ <laughs> อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับถนนหนทางเกี่ยวนู่นนี่ก็ต้องท่านตลอด
ค่ะหมดเวลาของเกาะกระแสข่าวแล้วนะคะนกกับพี่กอล์ฟลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ